Or will you fucking fight back?
quest แล้ว
ดูลองลองลองเชื่อสักที
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูฆาตกรมันจะฆ่าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาตบตุ่มทุกคนเลยนะเอาให้ครบทุกคนเลยนะสิบคนเนี่ย
ไม่พี่ผมไม่กด
อย่าเครียดดิอย่าเครียดดิ
เฮ้ยมันเล่นไม่ได้จริงๆมันเล่นไม่ได้จริงๆเดี๋ยวจะรู้เองถ้าเล่นตบตุ่มกันแบบนั้นทุกวันเนี่ย
โอ้โหกูเก้าสองเก้าเว้ยรอบนี้
นี่กูไม่ไปไหนเลยกูกอด
แก้
นี่ไง
เราแก้อะไรไม่ได้
ไม่ได้ดู quest เลยอ่ะ
คือมันไม่ set emergency เอ้ยมัน set emergency ตอนแรกไม่ได้นะ
สายวิ่งมาด้วยความ
ไม่อยากอยาก
ต่อได้สองสาย
กดเสร็จปุ๊บแม่งจะ cooldown สามสิบเปล่าไงอย่าลองดูลองดูลองดู
ใช่ใช่
วิ่งมาต่อได้สองสายเท่านั้น
โอ้โห
ที่จริงมันมี cooldown เนี่ยถ้าลองผมรอตบตุ่มเลยมันไม่ได้อะเขื่อนมันมี cooldown ยังไงมันก็ต้องมี cooldown
ไม่มันจะมี cooldown ตอน
สามวิเอง
cooldown ก่อนตบตุ่ม มันจะมี cooldown ก่อนตบตุ่มแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดคนเดิมมากดอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่แบบคนใหม่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราเปิดไปปุ๊บเราตบตุ่มไม่ได้เลย มันต้องมี cooldown สิบกว่าวิถูกปะล่ะ
ไม่ทุกคนกดได้เลย แต่ว่าก่อนที่จะกดอ่ะก่อนที่จะกดอ่ะมันมี cooldown นิดนึง
สามวิเหรอ
สามวิสามวิมันมี
ไม่รู้
cooldown สามวิเมื่อกี้ตอนที่
เออมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาคนใหม่รอบนี้รอบอันนี้มันเป็นของรอบแรกมันไม่ใช่ต้องเป็นรอบสองรอบเนี้ย
ก็เดี๋ยวไปดูให้แค่นั้น
เออเดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวรอตบตุ่มรอเลย
แต่ยังไม่กดนะ
ถ้าเป็นคนถ้าเป็นคนเดิมอ่ะมันจะโหลดนาน
ไอคนเดิมมันตบไม่ได้แล้ว มันไม่โหลดเลย มันตบไม่ได้แล้ว คนเดิมอ่ะ
ตบได้ครั้งเดียว
ได้
เหลืออะไร
มันต้องตบได้ มันมี
ไม่ได้ คนเดิมตบไม่ได้
ถ้าตอนนี้โควต้าเราหนึ่งไงมันเลยตบไม่ได้
เออ
มันมีโควต้าคนละครั้งตอนเนี้ย
ใช่ คนเดิมมันตบไม่ได้
แม่เราน่าจะคุยกันก่อนกดมาเนาะ
มันต้องมันเข้ามันต้องมันเข้ามันต้องเข้ามาดูว่า cooldown มันกี่วิเราไม่รู้
ได้กดได้กดได้ดูให้คิว
เออแล้วเมื่อไหร่จะ skip เนี่ย
เอานึกว่ากูกดไปแล้ว
จะต้องมีกูอ่ะ
ถ้าให้คิว cooldown สามสิบวิก็
คนที่โหวตได้แพ้คือไอ้แต้ม
ไม่ไม่ไม่พี่คิวไม่ต้องดูพี่คิวมันตบไม่ได้อยู่แล้วมันตบได้รอบเดียวต้องคนอื่นดู
ไปแล้ว
ได้ดิได้
คิวลอง
ได้
ได้เนี่ย cooldown cooldown สามสิบวิ cooldown สามสิบวิ
สามสิบวิสามสิบวิ
คนใหม่ก็เนี่ยสามสิบวินี่ไง
ก็ cooldown สามสิบ
เอ
เออเขื่อนบอกตบได้เลยเขื่อนบอกตบได้เลยนะนะนะเขื่อนบอกตบได้เลยมันตบไม่ได้
ก็ไม่รู้ไง มันเนี่ยสามสิบวิมันแป๊บเดียวเอง
มันต้อง
เขื่อน
มันไม่ มันต้องมี cooldown ที่แบบกดไปแล้วอ่ะ มันจะมีอันนี้คือ cooldown คนที่กดไปแล้ว
ไม่ต่อให้คนใหม่ก็สามสิบวิเนี่ย
เกมมึง
พูดถึงก็ตบเลย
นี่ไงสามสิบวิ
มึงกดไว้
ไอ้เหี้ยพูดปุ๊บกด
เอ้ยมันก็ยังไม่ถึงสามมันก็ยังไม่ถึงสามสิบวิป่าวะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้มือใคร
พี่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เปิดฝามันยี่สิบแปดวิแล้ว
ยื่น
ถึงว่า
ใช่ก็เปิดฝามายี่สิบแปด
สามสิบสามสิบแล้วสามสิบ
สิบสามสิบ
เริ่มสามสิบ
สามสิบเลยเหรอ
สามสิบไม่พอพอเริ่มปุ๊บมัน cooldown เลยไง
ใช่
เปิดไปก็ยี่สิบแปดแล้วไง emergency อ่ะ
อืม
แต่ฆาตกรเนี่ยฆาตกรก็ reactor ได้เลยไง
อืม
แต่มัน
ปิดไฟทำอะไรได้เลย
มันกดได้ก่อนมันก็ต้องกดไปก่อนไง
เออ
แต่แต่ถ้า sabotage มันกดไม่ได้เลยนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ sabotage มันก็กด
เออ
มันกดอะไรไม่ได้เลย
ก็เพียงแค่ปิดไฟหรือทำอะไรก็ได้แค่นั้นแก้ปัญหา ก็บอกแล้วอย่าเครียด
อะไรไม่รู้แต่รอบนี้มาดูผมยิงปืนนะครับ
สีขาวอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอทุกคนไม่ต้องไปเลยผมไปดูเองคนเดียว
ยิงอุกกาบาตยิงอุกกาบาตแล้วก็ยิงหัวกู
มาดูกันหลายๆคนนะครับ
เอาได้คนละแต้มว่ะ
ทั่วถึงไอ้สัตว์ทั่วถึง
เล่นอะไรครับเนี่ย skip ก็ไปกดแล้ว
ถึง
ไอ้มันโหวตกูจังเลยเนี่ย
เออนั่นแหละดิใครแกล้งมึงวะ
นั่นแหละโหวตตัวเอง
Reactor ไม่ไปไม่ได้แล้ว
โอ้ยตี quest กูยากสุดเลยรู้ไหม
มันบอกแล้วมันมันเล่นไม่ได้จะทำงี้เห็นไหมก็ทำงี้ตลอดมันเล่นไม่ได้จริงๆมันโอ้ว่ามันไวไป ต่อให้ sabotage ได้ฆาตกรก็ยัง kill ไม่ได้ฆาตกรก็ต้องรออีกสามสิบกว่าวิไง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึงยังไงมึงต้องการยังไง
มันตั้งอะไรได้ตอนเนี้ย
อ่าเดี๋ยวเนี้ย
ใช่มันต้องฆ่าได้ก่อนตบตุ่มยังไงมันก็ต้องฆ่าได้ก่อนตบตุ่มมันไม่ได้อ่ะ
มึงจะเอา
ถ้างี้ฆาตกรมันเล่นไม่ได้เลย
อ่าเอามึงมึงต้องทำยังไงปรับยังไงบอกมา
มันต้องปรับให้ได้ก่อนตบตุ่มยังไงก็ต้องได้ฆ่าก่อนตบตุ่ม
เอากี่วิอะไรมึงนั่นมาเลย
มันลดได้มันลดได้สุดแค่ยี่มันลดได้สุดแค่ยี่สิบเจ็ดวิยี่สิบเจ็ดจุดห้าไงนั่นคือก่อนตบตุ่มมันมีแค่นั้น
แค่นั้นแหละได้ได้ได้แค่นั้นแหละ
มันจะมึงคิวไม่ได้ทีนี้ตอนเนี้ยเอาไปหนึ่งคะแนนแล้วกัน
มันไม่มันมันคิวไม่ได้ต่อให้แบบกด sabotage กดมันก็ยังคิวไม่ได้ฆาตกรมันต้องรอสามสิบสองวิอ่ะมันคิวไม่ได้เลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวค่อยปรับแล้วกันเออจะเอายังไงเนี่ย
ไม่ผมไม่ใช่ฆาตกรไม่ผมผมแค่คุยให้ฟังว่าต่อให้ฆาตกรกด sabotage อย่างมันก็ยังคิวคนอื่นไม่ได้เพราะ cooldown มันมากกว่าตบตุ่มมันต้องรอ cooldown อีกสามสิบสองวิ
โขงมึงเลือก
ให้คนเดินมาตบตุ่มเรื่อยๆตบตุ่มเรื่อยๆฆาตกรมันก็ฆ่าไม่ได้เลย
คำนวณดีๆมันได้มึงอย่างน้อย
มันได้
ตบได้คนละครั้งแค่นั้นเอง
มันกูลองคำนวณแล้วรอบที่แล้วกูรอแบบรอให้ใกล้ๆแบบสามสิบวิไอ้เหี้ยเหลือสิบกว่าวิตบตุ่มแล้วคนตบตุ่มแล้วอะไรวะกูก็ยังงงไง
แต่เดี๋ยวโควต้ามันก็หมดไงมีแค่กี่คน
ใช่มันคนละครั้งไงตีมัน
มันมีมันมีเจ็ดครั้ง
มึงก็ฆ่าคนที่ยังไม่ได้ตบสิอย่างโง่เลย
เออก็แค่นั้นเห็นไหมก็โหวตคนที่ไม่ได้ตบนะใครไม่ตบ
เมื่อกี้ทำไมไม่โหวตมันเนี่ยโหวตไอ้ตี
กูก็ชนะแล้วถูกปะล่ะต่อให้มีโควต้าตบคนละทีมาดูปุ๊บอ้าวใครยังไม่ได้ตบอ้าวมึงฆาตกรกูก็โหวตก็จบแล้วฆาตกรก็เล่นไม่ได้อยู่ดี
เยี่ยมเยี่ยม
เป็นเป็นที่บั๊กของเกมเนี่ย
มันไม่ใช่เป็นที่บั๊กของเกมมันต้องฆ่าได้ก่อนตบตุ่มฆาตกร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจบตาเนี่ยมึงเอาปรับเลยเอาให้งามๆเลย
ไม่ก็เอามันก็แค่ยี่สิบเจ็ดจุดห้านั่นแหละตามของอันนั้นน่ะเออ
นี่ไง
แพ้แพ้กันข้อเลย
แพ้ทำอะไรลูกแพ้
นี่ไงเป็นข้อเป็นข้อพิสูจน์
นี่ไง
เป็นข้อพิสูจน์ได้แล้วว่าสามารถฆ่าได้ก่อน
ไอ้เหี้ยขำเลย
เลี้ยงผีไว้ก่อนเลี้ยงผีไว้ก่อนไอ้ตีก่อนเลยไอ้ตีก่อนเลยนี่
เออโหวตกูเลยโหวตกูมา
ไม่แพ้พี่แพ้เป็นพี่โอ้โหพี่เดี๋ยวนี้ยก
มันลื่นมันลื่นว่ะ
โหวตกูมาเออนั่นแหละ
โอ้พี่ภูมิรีบวิ่งอ่ะ
ไปก่อน
เกือบโดนเมียเชือดแล้วกู
ไอ้เหี้ย
โดนเมียเชือดแล้วกู
ดีนะเมื่อกี้กูไม่กูจะโหวตไอ้ตีก็ได้สัตว์
หน้าไอ้เจม
ยังไม่ทันลงท่อเลยพี่ภู
ออกซิเจนอยู่ในห้อง โอ ทู เหรอวะ
โอ้โหลดเหรอ
ดาวน์โหลดกูไม่เสร็จสักทีแล้วกัน
ไอ้ไอ้กง quest quest ท้ายยานเสร็จยังวะ
ไอ้กูทำ quest
ไม่ไม่เหลือเหลือเหลือใครยังไม่ได้ตบตุ่มเหลือเหลือใครยังไม่ได้ตบตุ่ม
ยังยัง
ใครยังไม่ได้ตบตุ่ม
ทำไม
กูกดแล้ว
ต่อให้ตบต่อให้ตบตุ่มครบทุกคนกูก็ว่า quest ยังไม่เสร็จหรอกตีมึงก็
ไม่ไม่กูตอนนี้ใครยังไม่ได้ตบตุ่มกูโหวตทิ้งได้เลยตอนนี้ฆาตกรเหลือคนเดียวอะ
แม่ถ้าอย่างนี้ต้องเพิ่ม quest รู้เปล่า
ใช่ไหม
ผมไม่ยังไม่ได้ตบยังไม่ตบปุ่ม
ไม่แต่ quest quest อย่างนี้
ไม่เสร็จแล้วพี่ต่อให้ตบทุกคนนะ
อ๋อให้มันตบกันทุกคนเลยเนี่ย quest นั่นต้องเพิ่ม quest
quest มันไม่เสร็จแต่เราแต่ฆาตกรมันจะเล่นไม่ได้มึงเข้าใจไหมคือตอนนี้กูโหวตทิ้งได้เลยใครที่ยังไม่ได้ตุ่มกูโหวตทิ้งทีละคนทีละคนก็จบแล้ว
เราโหวตเขาทิ้งเพื่ออะไรอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
เพื่ออะไรก่อน
นี่
กูถามก่อนนะใครยังไม่ได้ตบตุ่มกูถามแค่นี้ใครยังไม่ได้ตบตุ่ม
กู
ไม่ต่อถ้าตบทุก
ภูมิไงภูมิไม่ได้กดภูมิไม่ตบปุ่มแต่ภูมิเอาแพ้ออก
ฆาตกรมันตบไม่ได้ตู้มึงเข้าใจไหมฆาตกรมันตบไม่ได้
ได้
ตบได้
ได้
คน
ตบได้ทุกคน
ตบได้ฆาตกรน่ะ
ได้
ตบได้พี่
คนไง
เออ
เอาไม่เชื่อตีลองตบดิตอนนี้ตีตีลองตบดู
ผมตบไปแล้วผมตบตั้งแต่คนที่สองแล้ว
เออ
ที่จำไม่ได้อะที่ผมฆ่าแล้วมันตบตุ่ม
เออ
ไอไอเจไอไอไอ
เออว่ะแต่มันก็ทำบ่อยฆ่าตบตุ่มฆ่าตบตุ่ม
เออเออมึงงงอะไรเนี่ยตีมึงงงอะไรเนี่ย
เออผม
เนี่ยเนี่ยตอนนี้ก็เป็นไอ้แซมนี่แหละ
วันนี้เป็นสตรีเลย
ไม่ได้
อะไรของวันอาทิตย์วะเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ได้เออ
พี่ตี
เฮียเอ้ยอะไรกันนะ กูเล่นเกมไม่ได้เลยเนี่ย
อยู่ๆพี่ตีก็มาเดือดแบบงง
เอาแล้วใครโหวต
ไอเอาเอาคนเล่นไม่ได้ออกไปก่อน
เออวนกูมาก่อนกูมานั่งคำนวณเลยดีๆก่อน
ไม่ใช่ตี
ไม่ใช่ตีไม่ใช่ตี
คนดีออกไปด้วย
กูแน่เลยเนี่ย
ไม่จบไม่จบ
นั่นนั่นนั่น
ยังไม่
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีมันมันอาจจะมีบางตา
เสียงรอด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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
รู้เรื่องต่อไปก็โหวตใคร
มันก็อาจจะมีบางตาที่แบบคนนี้มีสแกนคนนี้มีปุ๊บก็จะเลือกโหวตได้นะฆาตกรก็ไม่ได้ฆ่าแบบตาที่กูเป็นนั่นแหละ
ไปท้ายยานนั่นเลย อย่านะเว้ย
เวทไม่เสร็จสักที
เนี่ยไหนก็หมดแล้วโควต้าที่เหลือก็ทำมันไม่ได้แล้ว
ปิดไม่อยู่ด้วย
เอาตัวรอดไม่ได้แล้ว เมื่อกี้มันดูกล้องอยู่พี่แขนอยู่พี่โขง
ไม่แต่พอพอ quest มันใกล้ๆเสร็จก็จะ stick กันแล้วแค่นั้นแหละ มันก็จบแล้ว
สีเหลืองน่ากลัวว่ะตอนเนี้ย
เหลืองเหลืองเลยเหลืองเลยกูเห็นแล้วมันเดินตามกูอยู่มันจะเอามันจะเอาแน่
พี่โขงพี่โขงพี่โขง พี่โขงปรับตรงสแกนไม่ให้มองเห็นได้ไหมอ่ะ มันมีไหม
มี
ได้ทำได้นะ
ไอ้ตีมันบอกว่าถ้ามันมีเรื่องสแกนอะไรพี่ก็ปรับให้มองไม่เห็นก็ได้อะไรก็ได้
ได้มันจะได้ดูยากขึ้นอีก
เออมันก็ได้ดู
แสดงว่าเราเริ่มเก่ง advance ขึ้นแล้วนี่ไงไอ้กล้วยออกไปซะ
อะไร
ไอ้เหี้ยเขื่อนแม่ง
เขื่อนบินได้ไงวะเนี่ย
ไอ้กล้วยไอ้กล้วยไอ้กล้วย
เดินตามกูอยู่นั่นแหละ
อะไรวะ บอกบอกกระติกกูก็
อ้าว
โดนนัวเหมือน
กูพยายาม
เสียงมันรอดออกมาแม่ลูก
กูขอลองหน่อยเถอะ เฮ้ย
อ่า
อ่า
เอาตะคริวออกไป
อ่า
เอาเล่นแบบเดิมเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวของขึ้นเดี๋ยวของขึ้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วแล้วมึงก็อย่างเงี้ยมึงก็สุมไฟอีกอะไอ้สัส
ก็กูก็เสียตาแล้ว
ผม มันไม่เป็นไรแล้วตอนนี้เพราะว่ามัน พอเท่ากันแล้วอะสามสิบมันเท่ากันแล้วอะ
อ่าลื่นแล้วลื่นแล้วเป็นได้เป็นแล้วใช่ไหมเอาเลยไหมเอาเลย
เอาเลยไม่เอาเลยไม่เอาเลย
เอาเลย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 
ดูเป็น
เอ้ยเหี้ยหลุดมาซะแล้ว
เอาจริงเอาจังยังไม่มันเอาจริงเอาจังเลยเนี่ย
เสียงแม่งออกหน้าออกตาจัด
ปวดตัวเองออกแม่งเลยสัตว์
อันเนี้ยกูแย่
โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
คิวแม่งชิวเฉียดตลอด
ใจเย็นไอ้เหี้ย
คิวแม่ง แฟนๆ
ต้องรัก
เยอะว่ะ
แล้วไม่โชว์ ไม่โชว์แถบด้วยนะ เป็นการเล่นแบบ advance สุดๆเลยนะ ไม่โชว์อะไรเลย โอ้ยพอจะเดินได้เนียนมาก เฮ้ยเฮ้ย
ล่าสุดเห็นพี่โขงอยู่กับไอ้แต้ม
เอ่อแยกมาตั้งนานแล้วพี่แต่ผม
โอเคโหวตไอแต้มบายบาย
โอเคโหวตไอ้แต้ม
ไอแต้มใช่ไหมโอเคไอแต้ม
โอเคไปแต้มไม่ไป
ไม่พี่มีสามคนเว้ยที่เดินไปด้วยกัน
ใครมั่งอะ
คือ
มีพี่คิวแต้ม
พี่อะไปที่หลัง
เออใช่แล้วพี่คิวเดินตามไปทีหลัง
ก็เดินตามไปที่หลังแต่ผมออกมาแล้วไง
ผมเดินสวนกับพี่โขงก็ไอ้แต้มผมมาขวาตอนไฟดับมานะ
เออก็ผมออกมาแล้ว
พี่โขงไปพี่
ล่า
ใช่แล้วผมจะบอกว่า emergency cooldown ก็อย่างที่ผมบอกมันคือการตบตูมแต่ละคนเลย
เอ อมันคือการตบตุ่ม
โขงตายแล้วนี่หว่า
ผมตายแล้ว ผมโดนเชือดไปแล้วเมื่อกี้พี่ report ขึ้นมานะ
ตายรู้สึกห้องเงียบไปเยอะเลย
ผม ยิงปืนแล้วพี่ด่วนตายแบบนี้ไม่ได้นะ
เออ
แล้วคือจะมาโหวตกูออกนะ โอเค
บอกเลยกูไม่เห็นหรอกยิงปืน
ก็นั่นแหละ
แม่งเห็นผมยิง
เครดิตเครดิตแพ้เลยนะเนี่ย
ปืน
หนูนวลเล่นๆเฉยๆหนูไม่รู้หรอก
อ้าว
ตัวหางไม่ไง
อ้าวแต้มมึงตายเล่นๆแล้วกันเนี่ย
วายสมน้ำหน้า
มืดไปปะวะ
ไอ้นี่แหละดีแล้วพี่สนุก
เอ้าเหี้ยไฟไม่เปิดวะ โอ้ยเสียวหลังเลยเนี่ย ถ้าไม่เห็นเชือดตรงหน้านะ
ดีดีเอาเลยครับสมละ
ไอ้เหี้ย
ดีดีแล้วสนุก
เกิดว่าไง
ไม่รู้เรื่อง
กูไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
ให้ตายกันตรงไหนกูไม่รู้เรื่อง
ตรงไหนเจมส์
เจมส์
ก็ออกจากห้องไฟก็เลี้ยวขวาเลยอะตรงที่เติมน้ำมัน
ใช่ไหม เจมส์ มีเหตุผลเจมส์
ข้างในมีสีอะไรบ้างวะ
แต่ไม่เจอใครเลยนะ
ไฟอยู่อ่ะ
มีมีพี่อยู่ข้างในพี่ทำ quest อยู่
ไอ้สีขาวๆไข่ไข่ป่ะครับ แล้วก็สีอีกสีนึงใครก็ไม่รู้อยู่ในห้องไฟอยู่อ่ะ
พี่อยู่ในห้องไฟ
อ่า
พี่ดาวน์โหลดอยู่
มีสามคนน่ะเมื่อกี้
เออ
ไปดาวน์โหลดอะไรในห้องไฟ
เออดาวน์โหลดห้องไฟ เออมีดิ มีปะวะ
มีดิอยู่ข้างๆท่ออะ
มีมีอยู่ซ้ายสุดเลยอยู่บนท่อนั่นแหละ
ใช่ยืนยืนทำกับผมอยู่อ่ะใช่เลยหนึ่งคนแล้วก็ฝั่งขวาสุดห้องไฟก็มีอีกหนึ่งคนอ่ะ
เออ
น่าจะแพ้ป่ะ
ผมอยู่ ตอนแรกผมอยู่แล้วผมก็เดินออกมา
อ่ะโอเค มึงละกันเจมส์
แล้วใครอ่ะ
ผมไม่ได้ผมมาเจอศพ
ต่อเหรอ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เจมส์
อ่าเรียบร้อยฆาตกรก็เชื่อคนง่ายเสื้อยานลำเนี่ย
เจมส์ใช่ไหม ก็เจมส์มึงฟังกูนะก็ก็เหมือนที่มึงโหวตกูนั่นแหละ
เออเอ้ยสนุกดีหมดนี้เออเออเออสนุกดี
แล้วแต่นะผมบอกแล้วนะ
สมหน้า
ดูฆาตกรเขาหัวเราะกันอยู่นะ
เอาไอ้คิวหัวเราะทำไมเนี่ย
กูไม่ทำแล้วนะ quest อะพังไอ้เหี้ย
พัง เปิด
เชิญกูเลย
ไม่ได้ เล่นก็ไม่ได้
เสียดายว่าไม่ได้เชือดไอ้คิว
ไม่ได้งี้แหละงี้แหละ